พอไปข้อ9 8 it seems likely that in the future the practice of medicine will consist with a combination of approaches drawn from a variety of cultures. บอกว่ามันดูมีแนวโน้มดูเหมือนว่าในการรักษาในอนาคตเนี่ย in the future the practice of medicine คือในการรักษาในอนาคตเนี่ยจะ c o n s i s t with a combination ก็คือจะประกอบด้วยการผสมผสานร,ระหว่างวิธีการ approaches แปลว่าวิธีการวิธีการที่ drawn from a variety of cultures คือวิธีการที่ได้รับมาจากวัฒนธรรมที่หลากหลายนั่นเองค่ะคือการรักษาในอนาคตเนี่ยมีแนวโน้มที่จะมีเป็นการผสมผสานร,ระหว่างวิธีการรักษาต่างจาก วัฒนธรรมต่างๆมารวมกันข้อหนึ่งอีซีมไ l คคคือมันดูมีแนวโน้มดูเหมือนว่าใช้ Likely ได้ข้อ1ก็ถูกนะคะมา approaches drawn form ก็คือไอ้วิธีการเนี่ยที่ drawn form ก็คือถูกดึงมาจาก culture คือวัฒนะวัฒนธรรมที่หลากหลายดังนั้นใช้คำว่า drawn ได้ varieties วารายที of culture ก็คือวานายธมที่หลากหลายเติม s ได้นะคะข้อนี้ผิดง่ายมากแกก็คือข้อ2องนั่นเอง consist consist with ไม่ได้ค่ะเราต้องการแปลว่าประกอบด้วยคําว่าประกอบด้วยคือ consist of ค่ะไม่ใช่ว ith นั่นเองข้อนี้แก้ง่ายมากก็คือ consist of แปลว่าประกอบด้วยค่ะนะคะข้อนี้ก็คือใช้ผิดจาก of เป็น with นั่นเองค่ะ